พระพุทธศาสตร์ พุทธาจาโร อายุ สี่สิบสอง ปี สิบเอ็ด พรรษา ก่อนบวชค้าขายอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ที่บ้านในตำบลตะโหมด อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง บรรพชาอุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยมีท่านอาจารย์ใหญ่ กันหา สุกาโมเป็นพระอุปัชฌาย์ ณ พัทธสีมา วัดแพร่ธรรมาราม อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ อยู่จำพรรษากับพระอุปัชฌาย์ตลอดมา